สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีวันฝนตก คลิปนี้ของแม่แหลมก็อยู่ที่ภูเหล็กไฟนะคะ มาทำไมเอ่ย มาหาเห็ดค่ะ มาหาเห็ดบด เห็ดบดนะคะ เห็ดบด ได้ยินข่าวว่าเมื่อวานนะคะ ชาวบ้านของเราได้เห็ดบด ก็เลยเห็ดบดน่าจะออก แต่ว่าเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนฝนตก ตกไม่แรงนะคะ ตกประมาณนี้แหละปล่อยๆ ก็ดีใจอยู่เหมือนกันนะคะ ปุ๋ยเราจะได้ไม่ค้างโคกเด้ แต่ว่านะคะ เมื่อได้ยินข่าวว่าเห็ดบดออก อตามธรรมชาติแล้วก็ความเคยชินของแม่แหลมนะคะ ก็จะต้องมาหาสักหน่อย ซึ่งมาก็ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวัง ขึ้นมาแล้วระยะประมาณหนึ่งนะคะ ไกลเติบ ก็ได้เห็ดแล้วนะคะ กล้องอาจจะมัวนะคะ เพราะว่าแม่แหลมใส่ถุงนะคะ กล้องนี่คือใส่ถุง ก็อาจจะมัวมัวนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เห็ด อันนี้คือเห็ดบดเด้เห็ดบดนะคะ หน้านี้ก็ ใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ บ้านเราเรียกว่าเห็ดบด ข้าวโดข้าวกลางนะคะ ก็จะมีอีกครั้งหนึ่งก็ช่วง เดือนเดือนธันวานะคะ เห็ดบดข้าวงั่นนะคะ อันนี้เป็นข้าวโดตามที่ผู้เฒ่าพ่อแม่เฮาผ้าเว้ามานะคะ แต่ก็มาเห็นแล้วล่ะค่ะนี่หอนเห็ดบด เจอแล้วนะคะ แต่ว่าดอกดอกไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ กล้องอาจจะมัวนะคะ เพราะว่า แม่แหลมใส่ถุงนะคะ ใส่ถุง เพราะว่าฝนตกปล่อยๆ อาจจะไม่ชัดนะคะ แต่พยายามจะให้เห็นชัดๆเนาะ นี่นะคะ เห็นแล้วเห็ดบด เห็ดบดนะคะนี่ เก็บเอาก่อน นี่นะคะ จะออกตามขอนนะคะ จะไม่ได้ออกทั่วไปนะ ออกตามขอนอ่าบ้านเราเรียกว่าตะเคียนหินนะคะหอนไม่แค่นหินนั่นแหละค่ะ เมื่อคืนนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดทำกลอยจนสี่ทุ่มนะคะ กว่าจะเสร็จ ก็เลยอ่าไม่ได้ไลฟ์สด ว่าจะไลฟ์ช่วงที่ฝานกลอยด้วย แต่ว่าอ่าถ้าไลฟ์ไปด้วยนี่น่าจะไม่เสร็จนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ นี่นะคะ นี่คือขอนของเขานะ ดอกจะยังเล็กๆอยู่นะคะ จะอยู่ในป่าเพกแบบนี้เป็นขอน ขอนไม้แคนหินนะคะ หรือว่าตะเคียนหินนั่นแหละ เดี๋ยวจะพาดูนะคะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยว กระเป๋า ก็จะใส่ถุงนะคะ โทรศัพท์จะใส่ถุง ก็เลยจะมัวนิดนึง นี่นะคะ เป็นเห็ดบดนะคะนี่ ดอกยังเล็กๆนะคะ นี่เพิ่งออก อ่าได้ยินเขาบอกว่าเพิ่งเพิ่งออกเมื่อวาน วันนี้เราก็เลยอ่าขึ้นมาหาตรงที่เราเคยเคยได้นะคะ เป็นขอนที่เรา อ่าปีก่อนๆเราเคยได้แล้วไฟยังไม่ไหม้นะคะ ก็ถ้าเรามาทุกครั้งขอนนี้ก็จะได้ทุกครั้งนะ ถ้าอ่า ไม่มีคนมามาก่อนเรา นี่นะคะ จะยังดอกเล็กๆอยู่เลย เห็ดบดหรือเห็ดขอนนั่นแหละค่ะ ที่อื่นก็จะเรียกเห็ดขอน แต่ที่นี่เรียกเห็ดบด เห็ดขาวนะคะ คล้ายๆกัน นี่นะคะ ก็จะมีมาเรื่อยๆ นี่คือขอนของเขา หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นแล้วล่ะค่ะ วิถีชีวิตแบบนี้เนาะ ป้าถอนก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ทำวิถีชีวิต บ้านๆแบบนี้นะคะ หาเห็ดหาอะไรก็จะทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ได้เห็นวิถีชีวิตของ ชาวชนบท ชาวบ้านกกอกอย่างพวกเรา ซึ่งอาจจะคล้ายๆกับ ที่อื่นนะคะ แต่ว่าบางที่ เขาอาจจะไม่มีช่อง YouTube ไม่มีช่องทางในการ สื่อสารให้ทุกคนได้เห็นนะคะ อันนี้แม่แหลมมีช่องทางก็เลยนำมาให้ทุกคนได้ดู วิถีชีวิตนะคะ ตั้งแต่เห็ดบด เห็ดละโงก เห็ดก่อ เห็ดอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีครบหมดเลย มีหน่อไม้ มีอะไรนะคะ ก็ ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นช่องของแม่แหลมกับช่องป้าถอนที่ ถ่ายถ่ายทอดวิถีชีวิตของพวกเราชาวบ้านกกอกนะคะ คนอื่นเขาก็ เออเขาก็ไม่ค่อยทำนะคะ อย่างแจ๊ดก็ไม่ค่อยทำคลิป เพราะว่าเขาก็เป็นผู้ช่วยด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังหลายอย่าง เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็ก็มีเป็นขอนไม้อันเดียวกันกับตะกี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วน อ่า ส่วนหัว ส่วนกกนะคะ เมื่อกี้นี้เป็นส่วนปลาย ก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ แต่ว่าค่อนข้างไกลจากหมู่บ้านพอสมควร แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะวันนี้ ก็อึมครึมนะคะ อึมครึม บรรยากาศอึมครึม ถ้าคนขี้กลัวนี่ก็มาไม่ได้นะ ดูข้างในก่อน อ่ะขอนนี้ก็มีเข้าไปถึงข้างในโน่นนะคะ ออกเยอะเหมือนกันแต่ว่ายังเล็กๆอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ถ้าคนเอาไม่มาเจอก่อนก็น่าจะได้เยอะอยู่ เพราะว่ายังเล็กๆอยู่ค่ะ ยังไม่อยากเอา เดี๋ยวไปดู ไปดูตรงอื่นต่อค่ะ กำลัง กำลังจะเดินลัดไปอีก โคกนึงนะคะ อาจจะมัวนะคะ กล้องจะมัวเพราะว่าใส่ถุง ใส่ถุงนะคะ นี่ค่ะฝนหยุดแล้วมีปลอยๆนะคะมีปลอยๆ เป็น ภูเขาที่เราคุ้นเคยนะคะทั้งแม่แหลมทั้งตาสิง คุ้นเคยเป็นอย่างดี กับภูเหล็กไฟนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงใกล้ๆนี่นะคะตรงใกล้ๆนี่จะมี ขอนเห็ด พอดูจากตรงนี้เดี๋ยวก็จะกลับแล้วล่ะค่ะ คือแถวใกล้ๆหมู่บ้านนี่เขาเอาหมดแล้ว เพราะว่าเห็ดออกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เราก็เลยขยับขึ้นมาไกลๆหน่อย แต่ยังไม่ถึงจุดที่เจอร่างน้องนะคะอยู่ข้างล่างลงมา นี่นะคะมามาหอดมองนี้ มาถึงขอนนี้มาเจอแม่แชมป์นะคะ ได้หมูแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> ออกนิดหน่อยนะคะปกติจะออกหลายนะคะแต่ว่าสูงอันมันยาหันแดดมันแดดแดดแห้งเนาะกระแดงก็มี นะคะมาเจอขอนนี้ ยิกเอากับความเหนียว นี่นะคะ นี่นะคะ ดอกน้อยๆอยู่ นู่นนะคะ กล้องจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าใส่ถุง หึนกับยานตก ปีกายนี่นะหอนอันนะอันก็เต็มอยู่นั่นแล้วนะ เด่น มาแล้วเต็มหอนแล้วขึ้นมาเอาได้ค่ะอันกงไหมนี่ละ เต็มไปจนสุดพุ่นละผู้
คนละหักลงเสียเนาะ
คือเป็นกระตุ้มนั่นนะแล้วเห็นมันเต็มเสือฮิบเอา ฮิบเอาอันเล็กเลยมาตัดลง <laughs> ไม้ตายแล้วเฮ้ยเนาะ ตัดมองนี้กะกระบึ้มลงแล้วหัน ขึ้นไปขย่มก็น่าละลงอยู่เพราะว่าเดาะแล้ว เพื่อละกาขยม มืออื่นมือหือนะเต็มเลยละหันนะ อืม โอ้ยละตกหอนเฮ็ดเสียละเนาะเออ หัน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 
ยามยามมืดเลย โอ่งเอาเบิ่น
แล้วนี่นะคะฝั่งทางนี้ ออกประมาณนี้ละค่ะยังยังไม่โต ยังเล็กๆอยู่ ได้คนมาอยู่เลยนี่เนาะนี่ เห็นเขาห้อยเขาปิดเอาอยู่ไหม ก็มาเจอแม่แชมป์นะคะบรรยากาศอึมครึมน่ากลัวแต่ว่ามีเพื่อนแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะลงไปที่อ่างกบแล้วก็กลับแล้ว อ้อไปอยู่กับผู้อันหอนพุ่นกะ แม่แซมเอาอยู่ทั้งทึ่งพุ่นกะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เอาเฮ็ดก่อนย่านมิทันแม่แซม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ